ณวัฒน์จอมโหน แซะนุสบา อั้มอิราวัตยังเข้ามาคอมเมนต์ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่ห้องพิจารณาคดี เจ็ดศูนย์สี่ ศาลอาญา นายสุเทพ เทือกสุบรรณ อดีตเลขาธิการกปปส.กับพวก เดินทางมายังตามที่ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษา คดีที่อัยการฝ่ายคดีพิเศษ สี่ เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพกับพวก รวม สามสิบเก้า คน ฐานร่วมกันเป็นกบฏ และข้อหาอื่นๆ กรณีชุมนุมขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นให้ออกจากตำแหน่งรวมทั้งขัดขวางการเลือกตั้งสสทั่วไป บุกยึดสถานที่ราชการ ปิดกรุงเทพมหานคร ด้วยการตั้งเวทีปราศัยทั่วกรุงเทพรวม เจ็ด จุด โดยศาลสั่งจำคุกแกนนำ และแนวร่วมกปปส แปด คน โดยไม่ได้รับการประกันตัว ต้องนอนคุก ต่อมาเหล่ากปปส รวมไปถึงครอบครัวของกปปส ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีข้างต้น แต่ทางด้านนุสบาปุณกันภรรยาของบีพุทธิพงศ์จำเลยที่ สี่ จำคุก เจ็ด ปี ไม่มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลแต่อย่างใด หลายคนต่างให้ความสนใจในรูปภาพที่เธอทั้งคู่ควงแขนดินเนอร์หรูในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาในขณะเดียวกันก็มีทั้งกระแสให้กำลังใจและวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นกระหน่ำอินสตาแกรมของสาวนุสบากันเลยทีเดียวซึ่งทางด้านณวัฒน์อิสระไกรศีลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงนุสบาผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยโพสต์ภาพที่นุสบาเคยโพสต์ผ่านทางสังคมออนไลน์เพื่อเตือนไปยังเด็กๆที่ออกมาชุมนุมไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ว่ากลับบ้านเถอะน้องอีกไม่กี่ปีก็เลือกตั้งใหม่แล้วโดนคดีมีแต่เสียเงินหมดตัวติดคุกหมดอนาคตพร้อมทั้งระบุข้อความเพิ่มเติมว่าตอนนี้เข้าใจแล้วครับคำพูดที่เคยโพสต์ไว้วันนั้นต้องการสื่อถึงใครและอะไรทางด้านอั้มอิราวัตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่านางน่าจะลบไปแล้วครับพี่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com